องสาม สามสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Priceza.com นะคะ เราได้รับเกียรติในการสัมภาษณ์คนดังมากๆตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณโกมลปัญญาโสภณเลิศนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณโกนะ
สวัสดีครับ
เรียกคุณโกแล้วกัน
ครับผม ได้ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปแล้วก็เบื้องหลังกว่าที่คุณโกมลจะ ประสบความสำเร็จได้รับอันดับที่ 3 ของโลกตอนนี้นะคะ ก็ถ้าท่านที่ชมอยู่นะ สามารถฝากคำถามได้เลยว่าพี่โกทำยังไงทำไมถึงเก่งอะไรอย่างนี้ฝากมาได้เลยแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาตอบกันนะคะโอเคก็อันดับแรกแสดงความดีใจด้วยก่อนเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นที่ 3 ใช่ไหม
ครับ
ก็คือจัดอันดับโดย World English Language Scrabble Players Association
ครับผม
ชื่อยาวมาก
ยาวมากก็เรียกสั้นๆว่าเวสป้าก็ได้ครับ
เวสป้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์ด้วย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โอ้ค่ะแล้วตรงนี้คือเขาแข่งกันยังไงอะคะคุณโกกี่ประเทศ
<laughs> ก็จริงๆการจัดอันดับตรงเนี้ยเขาคิดจากการที่ แต่ละคนแต่ละไปแข่งมาแต่ละทัวร์นาเมนต์คือในงานงานหนึ่งเนี่ยก็มีคนแข่งทั่วไปแหละทีนี้ใครแข่งมาแข่งก็จะได้มีการเก็บคะแนนสะสม แล้วก็คะแนนเนี้ยก็จะไปรวมเรื่อยๆจากการแข่งขันในทั้งปีหรือไม่ก็คือตลอดต่อช่วงที่มีการแข่งขันเนี่ยก็จะเอาคะแนนมารวมเรื่อยๆ
อื มค่ะ
ซึ่ง การแข่งต้องบอกนิดนึงว่าไม่ใช่ว่า เข้าแข่งแล้วจะได้คะแนนเพิ่มอย่างเดียว
อ้าวเหรอคะ
บางทีไม่ใช่ถ้าเราผลงานไม่ดีก็อาจจะมีการลบคะแนนด้วย
ต้องลบด้วยเหรอ
เหมือนกันก็บางที
อ๋อ
ถ้าสมมติตอนนี้ผมอยู่ที่สามใช่ไหม
ค่ะ
ก็โอเคอันดับกำลังดีแล้วถ้าอยู่แค่นี้ก็อยู่ที่สาม
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่บังเอิญไปงานหน้าลองไปแข่งนู่นอีกอ้าวแพ้หลุดลุ่ยแค่เยอะกลายว่าอันดับร่วงไปก็ไม่แน่นอน
อ๋อ โอเค อืมจริงๆดิฉันเพิ่งรู้ว่าต้องรักษาฟอร์มตลอดคือไม่ให้ฟอร์มตกใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ต้องพยายามต้องคีปใช่ครับต้องคอย
โอ้ยยากเหมือนกันนะ
ฝึกก็ยากอยู่ครับ
อืมโอเคแล้วคือเขาแข่งกันขนาดเนี้ยคือหลายครั้งเนาะผ่านมาหลายครั้ง
ใช่ครับ
ย้อนไปนิดนึงแล้วกันจุดเริ่มต้นเลยตอนแรกที่คุณโกเล่นเกมเนี้ยค่ะ
อืมเริ่มก็จริงๆแล้วผมเริ่มเล่นเกมนี้มาตอนประมาณมสอง คือ
อืม
ที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามอาจารย์เขา
ค่ะ
ที่โรงเรียนมีชมรมแล้วก็อาจารย์เขาก็เอาเกมนี้มาแนะนำ คือเราเห็นแล้วก็เออเกิดความสนใจอยากลองเล่นดูก็เห็นว่ามันเป็นเกม แล้วก็คิดว่าเอ้ยดูเป็นเกมที่น่าจะได้อะไรแบบอย่างอื่นด้วยนอกจากความสนุกนอกจากการเล่นเกมอะไรเงี้ยเออก็คือได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ก็เลยลองเล่นดูแล้วก็ คือ พอลองเล่นดูเนี่ยเออเรารู้สึกว่าเราชอบนะมันเออมันไม่น่ามันถึงใครจะมองว่ามันต้องใช้คำศัพท์ต้องท่องศัพท์เหนื่อยไหมแต่พอเราเล่นดูอ่ะพอเราเริ่มมันก็ต้องท่องแหละมันก็มีเริ่มท่องคำที่จำเป็นอ่ะมันจริงก็
อืม
เริ่มต้นยังไม่เยอะมาก
อืมตอนนั้นน่ะ เราเรียนเก่งไหม
โอ้ไม่เลยครับจริงๆไม่ใช่คนที่จะมาด้านอังกฤษเลยจริงๆตอนนั้นผมถนัดไปทางเลขมากกว่าสนใจด้านเลข
อืม อ๋อสายเลขสายเลขใช่ไหมอืมค่ะ
ครับผม ใช่ แล้วก็ครับแต่ว่าเห็นมันเป็นเกมเป็นคนชอบเล่นเกมก็เลยลองเล่นเล่น crossword ดูครับผม
อือฮึค่ะแล้วทำไมเล่นไปเล่นมาทำไมถึงคิดว่าเอ๊ะต้องแข่งแหละ
อืมจริงๆต้องแข่งแล้วก็คือ จริงๆก่อนเล่นก็พอรู้ว่าเออเขามีจัดแข่งเรื่อยๆนะก็ดูเป็นเกมที่เออดูจริงจังอยู่เป็นเกมที่ มันต่อยอดได้ไม่ใช่ว่าเล่นเล่นเล่นสนุกแล้วก็จบมันไปอะไรอย่างนี้ใช่ฮะคือก็พอรู้อยู่แล้วว่าเขามีแข่งเราก็เวลาเราเล่นเราก็เออดูก็แอบจริงจังนิดนึงเวลาเล่นนะก็พยายามศึกษาท่องคำศัพท์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ศึกษาวิธีการเล่น
ไปวันๆค่ะ อืม ค่ะ
ก็แล้วก็ได้ลองไปแข่งดูอะไรอย่างนี้บ้างครับ
ค่ะแปลว่าตอนแรกอะแข่งในไทยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นตอนนั้นมัธยมช่วงนักเรียนก็แข่งตะเวนแข่งในไทยครับผม
อืม อืมตอนแรกแข่งแล้วเราชนะเลยไหม
เอาไม่เลยครับก็ตอนแรก
ได้ข่าวว่า
ก็แพ้หลุดลุ่ยเลย
เจ็บมาเยอะ
เจ็บเยอะเลยครับกว่าจะมาถึงจุดนี้เจ็บมาเยอะครับผม
เจ็บมาเยอะ ค่ะ โอเคช่วงนั้นก็เหมือนยังเป็นเด็กๆอยู่ด้วยใช่ไหมพอคุณโกแข่งแล้วแล้วแพ้แข่งแล้วแพ้เรื่อยๆตอนนั้นมีท้อไหม
ใช่ครับ อ๋อมีแน่นอนนะแต่ว่า
อืม
อืก็มีท้อนะแต่ว่าไม่นาน
ค่ะ
ก็ไม่แปลกที่การเล่นเกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ไหมธรรมดาค่ะ
ก็แพ้เราแพ้เราก็ต้องมาดูว่าเราแพ้เพราะอะไร
อือฮึ
บางทีมันเป็น จริงเกมนี้มันก็มีส่วนเรื่องของดวงด้วยก็มีส่วนเพราะว่าการจับตัวอักษรขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ยมันก็มีการสุ่ม เราไม่สามารถ control ตรงนั้นได้อันนี้จุดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไปโทษดวงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันมี <coughs> เกมเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรา ดวงดีรู้ศัพท์เยอะแล้วจะชนะมันต้องมีการวางแผนในการเล่นด้วย
อืม
ซึ่งบางทีที่เราแพ้เขาเนี่ยก็เป็นการเล่นที่เราวางแผนไม่ดีพอ
อืม โอเคค่ะ
ก็ทำให้เราเอออยากปรับปรุงอยาก
ค่ะ
แก้ตัวใหม่อะไรเงี้ยครับ
โอเคแล้วตอนแรกแข่งในระดับประเทศใช่ไหมคะทำยังไงถึงได้ไปแข่งระดับ world class
อืม
อืม
คือเพราะว่าเกมเนี้ยมันต่างประเทศเขามีมานานแล้ว
อ๋อ
เขาก็มีจัดแข่งเรื่อยๆอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้เราก็ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเริ่มต้นเราเป็นมือใหม่อยู่อย่างนี้เราจะไปจอยกับเขาไปแข่งกับเขาก็คงแพ้หลุดลุ่ยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยอย่างอเมริกาไปแข่งก็ไม่ใช่ถูกๆตีค่าตั๋วไปก็เท่าไหร่แล้วก็ไม่เคยยังได้ไปจนมาปีหนึ่งมีทางชมรม
ค่ะ อืม ค่ะ
crossword แห่งประเทศไทยเขาจัดชิงแชมป์ขึ้นมาโดยรางวัลที่หนึ่งคือเป็นตั๋ว
อื ม อ๋อให้ได้ไปต่อใช่ไหมคือถ้าใครชนะก็คือคุณได้ไปต่อ
ไปแข่งที่อเมริกาใช่ครับผม ใช่ครับก็มี
เป็น ระดับโลก
ก็ตอนนั้นเลยก็เลยได้ไปตอนนั้นจะอยู่ประมาณม.6
อืม
ก็ได้ไปแข่งที่อเมริกาครับ
อืมโอเคค่ะตอนที่ กว่าที่จะได้ไปชนะประเทศแล้วไปแข่งอเมริกาก็ต้องฝึกค่อนข้างหนักใช่ไหมคะฝึกหนักขนาดไหนคุณโก
ต้องฝึกใช่ ก็ฝึก หนักมากก็ จริงๆของตอนนั้นผมค่อนข้างจริงจังนะเพราะเริ่มเล่นก็ อืมก็ท่องศัพท์เยอะท่องศัพท์นะก็คือเกือบทุกวันทุกวันเลยก็ว่าได้ก็หาเวลาว่างที่เราไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นแล้ว ทำการบ้านอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็พอมีเวลาเหลือ แล้วก็มาท่องศัพท์ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ท่องอย่างเดียวแล้วก็มีการเล่นด้วยครับฝึกเล่นอะไรอย่างงี้ฝึกเล่นกับคอมพิวเตอร์บ้างหรือเล่นกับตัวเองบ้างอะไรอย่างงี้ด้วย
อื ม อืมโอเคตั้งแต่ที่แข่งมามีแมตช์ไหนไหมที่รู้สึกว่าเจอคู่แข่งที่หินที่สุด
โอ้อันนี้ก็ต้องเป็น <coughs> พวกงานแข่งชิงแชมป์โลกเลยครับที่เขาจัด
อืม
ตอนนี้เขาจัดทุกปีแล้วก็คืองานนี้เพราะว่างานนี้เป็นงานที่คนจากทั่วโลกเลยมาแข่งกันเพื่อที่จะได้
ค่ะ
ตำแหน่งแชมป์โลกก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังระดับหนึ่ง
ค่อนข้างเทพมาเจอกันใช่ไหมคะ
เทพเลยครับผม
อืมแล้วคุณโกทำยังไงถึงแบบผ่านตรงนั้นมาได้เพราะว่าเราเจอคนแบบเซียนๆทั้งนั้นใช่ไหม
เซียน <coughs> ก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดฮะ มันอย่างหนึ่งคืออ่ะพวกฝรั่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาพื้นฐานคำศัพท์เขารู้เยอะกว่าเราแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนชาติที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วจะเสียเปรียบ
อืม อืม
เพราะว่าคำศัพท์มันเป็นอะไรที่เราท่องท่องตามมาได้สะสมกันได้อะไรเงี้ยขอแค่เรามีเวลาแล้วก็ให้เวลากับมันแล้วค่อยสะสมไป
จริง ค่ะ
ก็เรื่องคำศัพท์พอเรื่องคำศัพท์ไม่ใช่ไม่ได้เสียเปรียบกันมากเนี่ยก็มันก็จะไปอยู่ที่การวางแผนการเล่นแล้ว
อ
ซึ่งอันนี้ไม่ได้จำกัดเชื้อชาติ
ืม ค่ะ
ว่าใครใครวางแผนใครคิดได้ดีกว่าใคร logic ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ได้เปรียบ
อ๋อคือมันเป็นเรื่องของตรรกะด้วยใช่ไหมเรื่องแนวความคิด
ใช่ครับมันมี ใช่ครับ
เหตุและผลการวางแผนด้วยถูกปะ
มีแต่ละ turn สมมติแต่ละ turn เรามีทางเลือกมากมายเลยไม่ใช่ว่าจั่วมาเจ็ดตัวเงี้ยแล้วมันจะมีคำตอบที่ดีที่สุดอันเดียวมันไม่ใช่บางทีมันมีอะไรลึกกว่านั้น
อืม อืม อืม
เราสามารถเลือกเล่นได้หลายแบบเล่นแบบทำคะแนนเยอะไปก่อนแล้วก็ตาหน้าไม่รู้ว่าจะทำได้เยอะไหมหรือว่าอีกแบบอันนึงทำคะแนนตานี้ได้นิดหน่อยแต่ค่อนข้าง
อืม
confirm ว่าตาหน้าจะทำได้เยอะมาก
อื
ก็มีมันคิดได้หลายแบบ
มต้องวางเขาเรียกวางกลยุทธ์
วางแผน ใช่ครับ
ถูกไหมคะอ่ะเอาล่ะไหนๆคุณโกมาแล้วลองแนะนำนิดนึงเบื้องต้นการเล่นสำหรับคนที่อยากเล่น
อืมครับ
ถ้าเกิดอยากเล่นต้องยังไงคะดิฉันเห็นตารางนี่ค่อนข้างใหญ่เลยอะเออ
ก็จริงๆครับผม เนี่ยครับก็เป็นกระดานจะเป็นหน้าตาประมาณนี้
ค่ะ อ่ะแล้วตรงนี้ โอเค
ก็มีบนกระดานก็จะมีเป็นขนาด15คูณ15แล้วก็แต่ละช่องจะเห็นว่ามีห้องนี้เป็นสีสีด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่องคะแนนพิเศษ
อื
ที่
ม
แต่ละตัว
ก็จะไม่เท่ากันด้วยถูกไหมเนี่ย double
ใช่ครับก็เวลาลงก็เหมือนคนเล่นก็จะพยายามลงเอาตัวแต้มหนักๆให้ผ่านช่องแบบเนี้ย
อ่า
ก็คือการพยายามบังคับให้มันไปลงให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคดิฉันต้องวางให้โดนพวกนี้ถูกไหม
ใช่ครับก็ได้คะแนน
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเบื้องต้นผมคิดว่าทุกคนคงเล่นเป็นนะอย่างคุณตาคงเล่นเป็นใช่เพราะว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนใช่อะไรประมาณนั้น
เล่นเป็นเล่นเป็น แพ้ประจำ <laughs> ค่ะ
ผมเลยคิดว่างั้นเดี๋ยวผมจะลองมาบอกแล้วกันว่า ในตอนเล่นตาหนึ่งเนี่ยผมคิดอะไรบ้างกว่าที่จะพิจารณาว่าเอ้ยจะลงแบบนี้อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองซึ่งโจทย์มาเจ็ดตัวก่อน
จั่วนะคะจั่ว
จั่วครับ
ทำความคุ้นเคยได้เลยเคยเคยจั่ว
ครับ
มีเด้งไหมคะมีเด้งอะไรไหมคะ
เด้ง
ไม่มีเนาะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ให้นั่นคุณทายคุณเล่นอะไรมากเกินไปหรือเปล่า
โอเค
ก็โอ้โหตัวจริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> เล่นสังเกตว่าอย่างเงี้ยครับจะมีคำภาษาอังกฤษเราต้องใช้สระในการเล่นอยู่แล้ว
อ๋อดิฉันต้องผสมให้เป็นคำศัพท์
ซึ่ง ใช่ครับอ่ะสมมติเนี่ยเห็นว่ามีสระตัวเดียว
อืม
ถ้ามีเอา u ออกปุ๊บ
ยากละ
จบเลยทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็ต้องอย่างน้อยได้ต้องใช้
ยากละ
u แล้วทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะที่เหลือเนี่ยเราจะเล่นคำว่าอะไรออกไป
อ๋อก็คือต้องพยายาม
ครับ ใช่ฮะ
ให้เป็นคำที่มีความหมายให้มากที่สุดเนาะ
ใช่ครับผม แต่จากตอนเนี้ยที่พอเราสระน้อยเนี่ยเราก็ เป็นไปได้เราก็พยายามจะ จำกำจัดตัวออกไปพยัญชนะเนี่ยออกไปให้ได้มากที่สุด
อื
ครับ
มโอเคค่ะ
สมมติเราใช้ u อันหนึ่งแน่นอนแล้วเพราะว่าต้องเป็นสระต่อไปเราก็ต้องสะสมเป็นคำอย่างเช่น gu t กัดอะไรอย่างนี้นะทุกคนน่าจะเคยรู้จักกัน
อืม
ครับผม
โอเคค่ะก็คือ
อย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าก็ต้องถ้าลงแค่นี้ก็ได้นะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเติม s ไปก็ได้เหมือนกันได้แต้มเพิ่ม
โอเค
อย่างนี้ประมาณนั้นแต่ว่าบางทีมันถ้ารู้ถ้าคุณท่องศัพท์มาเนี่ยเราจะ เป็นคำอื่นที่ได้แต้มเยอะกว่าก็มี
อ่ะ
ลง G ลง
ได้
V อะไรก็ได้ครับ
ก็ จริงๆจริงๆคนที่อยากเล่นสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะเขาก็จะมีชมรมสมาคมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะให้เราได้เข้าไปจอย
ประมาณนั้น ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับ
เนาะ community ต่างๆนะคะโอเคตรงนี้ อยากให้คุณโกฝากอะไรกับคนที่ ดิฉันว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะยังไม่ได้เคยเริ่มเกมนี้เนาะถ้าน้องๆอยากเล่นเนี่ยคุณโกมีอะไรอยากแนะนำเขาไหมคะ
ครับผม อืมจริงก็ถ้าใครอยากเล่นก็ ว่าก็เป็นเรื่องดีนะ
อืม
คือ จริงเกมนี้มันเป็นเกมที่ให้อะไรเยอะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ให้ความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
อืม
ครับผมแล้วก็ สำคัญมากๆคือก็มันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ มันเล่นแล้วเพลิดเพลินอ่ะ
อืม
มันก็เป็นเกมที่เหมือนกับได้ประโยชน์สองอย่างพร้อมกันนะได้ความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ
แล้วก็มันก็ไม่ได้รู้แค่ศัพท์อย่างเดียวมันยังมีการฝึกการวางแผนอะไรอีก
อืม
มากครับผม
ค่ะจริงๆเราว่ามันเป็นการที่เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษที่ดีด้วยนะใช่ไหมอืมจากการท่องศัพท์ต่างๆใช่ไหมคะโอเคตรงนี้
ใช่ครับผมครับ ครับ
มีคำถามมาว่าถ้าอยากให้พี่โกสอนเป็นสาวๆนะคะถ้าอยากให้พี่โกสอนสามารถ ช่วยโค้ชได้ไหมคะอ่ะ
เป็นสาวๆแล้วครับ
ค่ะ
ก็ลอง inbox มาได้ครับ
inbox มาดู โอเค เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ครับผม
โอเค ค่ะ ก็ ก่อนจากกันตรงนี้ค่ะ อยากฝาก เดี๋ยวนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะ มี inbox หนึ่งเข้ามาว่า ตามพี่โกมานานแล้วเก่งมากๆเลย อันนี้คือชมใช่ไหมคะ ชม โอเค
ขอบคุณครับ
ได้มีหลายคนแอบปลื้มอยู่นะ เล็งอยู่นะ
อ๋อเหรอครับเล็งอยู่ครับ
นะคะ โอเค ก็ จริงๆแล้วพี่โกเนี่ย นอกจากที่เขาจะเป็นนัก Scrabble แล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้